รีวิวพ่อค้าส้มตำนะคะ เขามาแบบ สิบเอ็ดโมงตรงเป๊ะเลยอ่ะ อ่านเปิดเตาถ่าน เออ เปิดเตาถ่าน เปิดเตาถ่าน <laughs> อันนั้นอะไร โอ้ ดึงหลังคา ดึงหลังคา นี่ขายอะไรอ่ะ เออ นั่นเลย มุงหลังคา สงสัยต้องจ่ายค่าตัวให้เขาแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ขนมครกนะคะ วันนี้อาจจะเสียงดังหน่อย เพราะว่ามีเสียงทำเทปูนอยู่ค่ะ ถนนในซอยนะคะ You can hear uh, construction. อือฮะ Okay. Papaya salad, spicy salad, mobile, like uh, street food นะ in Bangkok, Thailand. Really yummy. สุขุมวิท Road ซอยปรีดีพนมยงค์ fourteen ซอยปรีดีสิบสี่เด้อพี่น้องตรงแยกสามใกล้ๆหน้าเซเว่นนี่ เพิ่นเฮ็ดสะอาด สดใหม่มะนาวเขียว แตงก็ไม่แก่ แต่ปลาดุกย่างนี่โคตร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 ของโคตรอร่อยเลยพี่น้อง ทำไงเขาจะได้วิธีมักเหมือนเขาเนี่ย กินไฟก็แรงด้วยเนี่ยเขาย่างมาสวยแล้วเราก็มาย่างซ้ำ อร่อยแบบแทบเต้นแรงเต้นกาเลยอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ คือก็ทำอร่อยมาก ความกุยความไม่โอเคนี่คือไม่มีเลย แล้วก็ขายไม่แพงมากนะ เขาขายตัวสามสิบห้าบาท เขาได้กำไรน้อยมากนะ แต่เขาบอกว่าเอาใจเอาดึงลูกค้ามาซื้อส้มตำ เอาใจลูกค้าไว้ก่อน อืม นะ อันนี้เขาปิดปิดมาเนี่ย ไก่เกยยังไม่เปิดเลยเนี่ย มันจะมีไก่ย่างอะไรต่างๆ ปลาดุกย่างเนาะ อือฮึ กำลังเตรียมร้านอยู่ เราก็ไปแอบส่องเขาเนี่ย นี่ขนมครกก็พร้อมแล้วจ้ะ ตอนนี้คือเรียกว่าเขามาถึงนี่คือ สิบเอ็ดโมงเป๊ะเลยนะ อือฮึ แต่ปาริดากินข้าวเหนียวเนื้อทอดไปแล้ว ยังอิ่มอยู่ เออ ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูเฉยๆ เออ ไหนลองลองซูมนี่อ่าไอ้ papaya salad เออเด้เด้เด้เตาไฟไหม อืม เปิดแล้วพี่น้อง เปิดแล้ว เปิดแล้ว อุ้ยลมแรง อากาศเย็นๆนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะ ยังอยู่ในหน้าหนาวอยู่จ้า Sunny but cool windy ฮะอืมอันนี้มีไก่ย่างเห็นไหมเห็นชัดไหมปลาดุกย่าง โอ้เย็นน่ะ โอ้ยเย็นมาดูต้นไม้นิดหนึ่งดูต้นไม้นิดหนึ่งต้นไม้ happy ไหมต้นไม้ happy ไหมอ่าต้นไม้มีความสุขนะต้นไม้มีความสุขจ้า happy happy tree happy tree <laughs> โอ้ยเนาะอืมเย็นเย็นลมพัดลมพัดน่ามาถ่ายมิวสิกวิดีโอเลยวะซุ้มใหม่พี่น้อง มันแนมบ่ค่อยเห็นนั่นอันนี้หน้าจอกระแดดส่องจ้ะแนมบ่ค่อยเห็นเนาะซื้อง่ายขายคล่องอู้บางคนเขามาเหมาเลยนะ เออตำสำหรับอ่ะคุณนายสำหรับคนขับรถสำหรับแม่บ้านนี่โหยโอ้โหยคนนี้เอาเยอะเลยเหมาไปทำไมเออมีหลายคนเนาะเออเด้ฟังเอาพี่น้องเสียงคลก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  <laughs> โอ้ยแหลกโอ้ยซ้ำนี่ก่อนเนาะเออเนี่ย